สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อกันแล้วนะคะ และเราก็จะออกเดินทางจากเฉิงตูนะคะ เพื่อที่จะไปอาป้าโจนะคะ แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทาง เราก็จะต้องไปเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อน แล้วก็ค่อยออกเดินทางกัน
右侧车道，在下个红绿灯右转。
แล้วเราก็กำลังจะขึ้นทางด่วนกันแล้วนะคะ
你好。好，谢谢。
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้บีก็กำลังมองหาที่จอดรถกันอยู่นะคะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เอ้ยไหโย แล้วเราก็ได้ที่จอดรถนอนสำหรับคืนนี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขนของข้างหลังมาไว้ข้างหน้ากันก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีที่นอนข้างหลังเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยออกเดินทางกันต่อ เตี้ยนผิง แล้วบีก็จะต้องติดตะข่ายกันยุงด้วยนะคะ เพราะยุงเยอะมาก และข้างหน้าเราก็จะต้องใส่เหมือนกัน เพราะว่าเราจะเปิดกระจกลดกระจกลงนิดนึงนะคะ เราก็เลยต้องใส่ตะข่ายข้างหน้าด้วย ที่จอดรถที่นี่นี่เงียบสนิทมากเลยนะคะ เงียบสนิทจนรู้สึกระแวงอะระแวงจนมองไปทางไหนเลยรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนจะมีคนเลยอะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้มีคนหรอกนะคะ แบบคิดไปเอง <laughs> ที่นี่ก็จะข้างหน้าที่จอดรถนี่จะเป็นป่าเลยนะคะ เหมือนเป็นเขาเป็นป่าแล้วเหมือนจะมีวัดด้วยนะคะ แต่ก็ยังมองไม่เห็นนะ เพราะว่ามืด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็คงจะเห็นว่าวัดเป็นยังไงนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จัดของกันเสร็จแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะโชคดีมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเฉพาะวันนี้ไหมนะ อากาศดีมากอะ่ะ คือลมแรงลมเย็นเลยอะ่ะ แล้วก็คิดว่าต้องนอนหลับสบายแน่เลยนะคะ คืนนี้ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับคืนนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปนอนก่อนเนาะ